ฟิล อมเงา
อะ ว้า
ฟิล
ไอ้คนจน
นั่นสิ
โอ้ยตดอีกแล้ว
เอ้ยใครเสียงเอะอะไปว่า
ฮะ อ้าว อ้าวโอ้
ฟิล
ว้า
เอ้ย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  อะไรเนี่ย
คุณจน
เฮ้ยแก เอะอะเสียงดังคนกำลังจะหลับจะนอนทำไมแกไม่มีมารยาทอย่างนี้เจ้าเต่าอี้
คุณจน
อะไรเรียกชื่อฉันทำไม
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ฮะเดี๋ยวก่อน โอ้จริงด้วยโอ้ยที่นี่ที่ไหนทำไมมันเหลืองอ๋อยอย่างนี้เนี่ย
โอ้แล้วนี่อะไรอะครับ
อะไรเหรอ
ว้า
เฮ้ย
โอ้เปื้อนหมดเลย
นี่มันน้ำอะไรอะ
น้ำหมึกอะครับ
ทำไมน้ำหมึกมันเต็มไปหมดเลยเอาไงล่ะทีเนี้ยเราต้องหาทางออกแล้วล่ะเต่าอี้นี่ไงหน้าต่างเปิดดูดิอ้าวหน้าต่างหลอกดันมีหีบซ่อนอยู่ไหนดูดิเฮ้ยในหีบนี้มีคันโยกด้วยอะเต่าอี้
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกเราอะนะมาเทสหน้ากล้องเป็นพระเอกมิวสิก
โอ้แล้วได้อย่างคุณจูนเนี่ยครับ <laughs> จะเป็นพระเอกมิวสิกได้
ทำไมจะเป็นไม่ได้หน้าตาฉันหล่อขนาดนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่ฉันไป test หน้ากล้องมีผู้ชายแปลกหน้ามาตีหัวเราดัง ป้าบและเราก็สลบดังตุ๊บ และแกก็กรี๊ดเสียงดังจนทำให้ฉันตื่นขึ้นมา
โอเคคุณจูนเรามาหาทางออกกันดีกว่าครับ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
โอ้คุณจูนผมเจอ
อะไร
ใครก็ไม่รู้ครับ
เฮ้ยจริงด้วย
ใช่คนหรือเปล่า
เฮ้ยนี่มันใครอะหน้าคุ้นๆเลยนะเนี่ย
เออนั่นที่ครับ
โอ้
เออผมจำได้แล้วครับ มิกกี้เมาส์
ปาบเลยเฮ้ยมันไม่ใช่มิกกี้เมาส์มันคือเบนดี้
อ้าวเหรอครับ
ใช่แล้ว
เราต้องทำไงอะครับเนี่ย
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับแถวเนี้ยครับวิตรงนี้มันมีทางไปด้วยอะ เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ย ตรงนี้มันตันตรงนี้มีหีบอะมีคันโยกให้เรา
เจออะไรครับ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
แสดงว่าเราต้องเก็บสะสมคันโยกพวกนี้ไปเปิดที่ไหนสักแห่งนะครับ
โอเคงั้นเราไปหาประตูกันเต่าอี้โอ้นี่ไงนี่ไงเต่าอี้
โอ้
นี่มีประตูตรงนี้
หุยแต่เหมือนต้องใช้คันโยกต้องหลายอันเลยครับลองส่องไปเลยครับ
ไหนดูดิ
กี่อันอะ
ให้ฉันส่องไปบ้างดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เฮ้ยแกส่องได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอฉันเห็นแค่3เองโอ้ยหุยดูดิ มีรูปเบนดี้เต็มไปหมดเลยอะ
เขาเป็นแฝดกันนะครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยคุณโจนทางนี้
ว้ายตัวอะไรฟะ
วายอะไรครับเป็นสาววายว้า
ตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ยเข้าไป
ว้าว้าว้า
เข้ามาเข้ามาเต่า
ว้า อะไรอ่ะ
เต่าเอ ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้เฮ้ย
แมวปะครับแมว
ไม่ใช่
แมวเดินได้เหรอ
นั่นมันคือตัวอะไรวะ
คือ ตัวอะไร
คือตัวอะไรวะเดี๋ยวไปดูอีกรอบดิ
ไม่รู้อะครับ
ดูอีกรอบหนึ่งฮัลโหล
ตาฝาดหรือเปล่า
เฮ้ยมันไปแล้ว มันไม่อยู่แล้ว
ผมว่าคุณจุนตาฝาด
เปิดชะเวบไหนดูสิโอ้ในนี้มีหีบเต็มไปหมดเลยเต่าเอ
อุ๊ย นี่มันกล้อง นี่ครับ
กล้องวิดีโอนี่ใช่ใช่โอ้กำลังถ่ายเราอยู่จริงๆด้วย
เราอยู่ในสตูดิโอที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าครับเนี่ย
แต่มันดูรู้สึกมันคุ้นๆเลยนะเนี่ยในหีบมีอะไรไหมอ่ะโอ้มีคันโยกอีกอันนึงอ่ะ โอ้ฉันมีคันโยก3 อันแล้วโอเคเราไปเปิดประตูบานนั้นดีกว่า อะไรแกตกใจ
ตกใจครับตกใจตัวเบนดี้
อ๋อ อะไรอะไรโอ้โอ้เต่าเอโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูนะมันคือตัวอะไรไม่ได้ตาฝาดแล้วครับ มาทางนี้มาทางนี้เต่าเอเอาเฮ้ย
โอ้
ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวฉันจะเปิดไว้ให้นะเฮ้ย
ไปไหนแล้ว ไปไหนอะ
ฮัลโหล
ว้ากระจอน
ฉันได้ยินเสียงกรีดร้อง หวยหวนมาจากทางนั้นโอ้ยร้องอย่างกระตุ้ดเลยอุ้ยสยิวกิ่วเกี้ยวเฮ้ยเต่าอี้แกเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่รอดครับเจอมันจัดการนะครับคุณโจร
เฮ้ยเราออกไปจากตรงนี้กันเถอะนั่นมันคือตัว หมึกเบนดี้อะนะ โอ้ยเอาแล้วเรามาโผล่ที่ไหนอย่าบอกนะเราถูกจับตัวมา
โอ้ เรามาอยู่ในบ้านยายแกนนี่ครับ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ครับ
ไม่ใช่
โอ้แต่มันแบบมันเป็นมิติใหม่ที่นึงครับเมื่อกี้เป็นโลกเบนดี้ประตูเหลืองๆครับ
แต่ที่นี่มันเหมือนดูล้างยังไงก็ไม่รู้อ่ะโอ้ย
โอ้สะอาดเลยนะครับล้างซะสะอาดเลย
มันไม่ใช่อย่างนั้นดูล้างและทรุดโทรมเหมือนไม่มีใครอยู่ที่นี่มาเป็นแสนปีนะเอาอี้
อ๋อ แล้วมันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างครับเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มันเหมือน มีประตูให้เราออกไปอ่ะ
โอ้คุณจุน
อะไรเหรอ
เจอ
เจออะไร
นี่ครับต้องเกาครับ
สวิต
ไม่ครับคันก็เลยต้องเกาครับ
แล้วทำไมมันคือมุกอะไรของแกเนี่ยโอ้ยฉันไม่เข้าใจมุกจริงๆเลยเอาละครับท่านผู้ชมแมปนี้นะคะก็เป็นแมปที่ให้เราหาทางออกโดยจะมีเจ้าผีเบนดี้นะคะจะมาตามไล่ล่าฆ่าพวกเราในระหว่างที่หาทางออกด้วยนะครับ
เกาเกาเกา
โอ้เจอสวิตอีกอันนึงแล้วเหรอเนี่ย
เกาครับคันต้องเกา
โอ้ยรู้แล้วมันคือคันโยกพูดอยู่นั่นแหละเกาแกเป็นสังตังหรือไงหุยตรงนี้โอ้หมึกเต็มไปหมดเลยอะ
จุน
นั่นเจ้าหมึกเบนดี้
โอ้โอ้
ใช่เปล่านั่นน่ะมันถูกขังอยู่ตรงโน้นแกเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่าเฮ้ยเต่าอี้รีบว่ายมาแล้วๆเข้าหุย
โอ้ โอ้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าในน้ำดำเนี่ยพอดำลึกเข้าไปมันมีอะไรซ่อนอยู่ด้วยอะ
คุณจุนอยู่ไหน คุณจุน คุณจุนหายไปแล้วอ๋อ
ฉันอยู่นี่โอ้โหยเต่าอี้ใต้ข้างล่างน้ำอ่ะมันมีหีบซ่อนอยู่และฉันก็ได้ขันโยกมาด้วย
จุด
อะไรอีก
อย่าหันไปทางขวานะครับ
ทำไมเหรอ
อย่าหันไป
ทำไมแกหน้าตาถึงเหวออย่างนั้นน่ะ
อย่าหันไปดูนะครับ
แกเห็นอะไรเหรอ
ไม่รู้แต่อย่าหันออกไปแล้วกัน
ทำไมอ่ะแกยิ่งพูดฉันยิ่งอยากหาว้าย เราต้องออกไปจากตรงนี้โอ้ว้ายตรงนี้เฮ้ยเต่าเอ๊ทำไมมีแต่เบนดี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้
เขาพยายามจะบอกอะไรเราหรือเปล่าครับ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เขาพยายามพาเราไปหาทางออกหรือเปล่าครับ
วิ ตรงนี้เหมือนมีทางให้เราไป ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
เบนดี้เต็มไปหมดเลย
โอ้ยเฮ้ยเต่าอี้แกดูดิมีแต่เบนดี้เต็มไปหมดเลย
เอ้ยคุณจูนครับนั่นมันตัวนั้นนี่นะ
โอ้จริงด้วยอะจะเอายังไงดีล่ะถอยหลังกลับก็ไม่ได้ ต้องไปข้างหน้าต่ออย่างเดียวแต่เดี๋ยวก่อน
ต้องโดด
เจ้าค้อนนี้มันน่าจะช่วยเราได้นะเนี่ยขวานเนี่ย
ใช้ทำอะไรครับ ตีมันเหรอ
อาจจะตีหัวฉันมั้งโอ้ย
โอ้มันมาแล้ว
มันมาแล้วทำไงดี
ตีมันตีมัน
ตีมันเลยเหรอแกไปเลยถีบลงไปเลยนี่แน่เลย
ตีตีตี ตีตีอ้า คุณจูน
โอ้ย
อ้า
สู้มันสู้มันเต่าอี้สู้มันเลยแกทำได้แกเป็นลูกผู้ชายตัวจริงเต่าอี้โอ้ย ทนดูไม่ไหวแล้วทำร้ายเพื่อนฉันเหรอจ้า ฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ เต่าอี้เพื่อน love อาโชอาเชว้า
โอ้
ไอ้เจ้าพวกนี้มาตีก้นฉันฉันจะจับพวกแก
ดิ ดิ
ลงหมึกและอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลนี่แน่นี่แน่อาโชอาเช
หัวมันติดครับหัวมัน โอ้โอ้
เฮ้ย มันตายแล้ว เฮ้ย
ได้อะไรเปล่าครับ
ไหนดูก่อน ไม่เห็นมีอะไรเลย
หรือมันหายตัว
เฮ้ยแล้วมันหายตัวไปไหนอ่ะ
แสดงว่าต้องมีตัวเบนดี้ดีเบนดี้ไม่ดีแน่เลยครับ
จริงด้วยเอาละเราเปิดตรงนี้เลยชวบ
ผมว่าน้ำหมึกเป็นน้ำหมึกแห่งความชั่วร้ายครับ
จริงเหรอ
เบนดี้ตัวไหนที่โดนน้ำหมึกจะกลายเป็นผีเบนดี้
อ๋อ มันจะกลายเป็นบ้านเลยใช่เปล่า
ใช่ครับ
โอ้ยเฮ้ยตรงนี้มีจุด save อ่ะเฮ้ยตรงนั้นไงเหมือนเป็นทางออกเลย เฮ้ยแต่มันมืดมากเลยอ่ะ
โอ้มืดจังเลยอะ
ฮัลโหลมีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ
ฮัลโหล
เด็กสองคน
ฮัลโหล
ถูกจับตัวมาครับ เฮ้ย ตรงนี้มีหีบเต็มไปหมดเลยอะเต่าเอ๊ะอะไรเหรอ
โอ้ย โอ้ยกระจุน ข้างบน
อะไร ว้ายเงื้อ พวกแกจะติดอยู่ในโลกน้ำหมึกตรงนี้แหละที่นี่แหละตลอดกาล
โอ้ไม
โอ้ไม่
่ โอ้ยเราไม่อยากติด
และพวกแกก็จะตัวดำปิ๊ดปีเหมือนกับฉันเงี้ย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 โอ้นี่ไงนี่ไงต้องเปิดประตูบานเนี้ย
ไป กี่อันนะครับ
เดี๋ยวนะ ฮะมาสิเต่าเอ๊นี่โอ้ยท่านผู้ชมครับเจ้าเบนดี้มันอยากจะบอกอะไรเราแน่ๆเลยมันอยู่ทุกที่เลย
ว้ามาหาทุกที่เลยผมว่ามันไม่ใช่คนแล้วล่ะครับ น่าจะเป็นผีเบนดี้
โอ้ ดูดิในหีบมีอะไรหรือเปล่าโอ้ยมีถังน้ำมันน่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะเนี่ย
ถังน้ำมัน มันไปทอดไข่ดาวป่ะครับ
อุ้ยเปิดประตู
โอ้ยแล้วกลับมาที่เดิมป่ะครับเนี่ย
โอ้ยแต่มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ที่เดิมเต่าอี้ มันไม่ใช่ที่เดิมสงสัยต้องไปทางนี้อ่ะนะ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเฮ้ยมันมีดาบด้วยในหีบมีดาบด้วย
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะว้า
ว้าย
ยตัวอะไรเนี่ยช่วยฉันหน่อยดิโอ้ my god ช่วยหน่อยโอ้ยแกมัวแต่เล่นอะไรเนี่ยโอ้ยช่วยฉันดิโอ้ยฉันจะตายฉันจะตาย
คุณโจต้องขี่นี่ครับขี่หนีขี่รถไฟหนีครับ
ไหนไหนไหนโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงรถไฟหนี ไปเลยบิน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยแกฆ่ามันเลยนี่นี่
เกะกะโหลก โอ้ยมันเป็นบอสหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันไม่รู้แต่ที่รู้ๆฉันเนี่ยขี่วนอูดโอ้โห
โอ้ย มันใส่ชุด
ฟันมันฟันมันอุ้ยมันจะโจมตีฉันอย่างเดียวเลยนี่แน่
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยมันดับสวิกมาด้วยอ่ะเจ้าตัวเนี้ย
ตายแล้ว
ทำไมแกจะต้องกระดกลิ้นด้วย
นะครับ
เฮ้
โอ้คุณจุนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเหรอว้ายตาเทนเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรน่ะนั่นไงเฮ้ยมันเป็นตัวกล้องอ่ะเฮ้ยนั่นไงดูดิ
อะไรอะ อะไรอะ โอ้ คุณจุนผมจะตายช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย save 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 save
ช่วยด้วยดิ
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้ยเราเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมนั่นน่ะหัวมันเป็นกล้องวิดีโอเต่าอี้ออกมา
โอ้
เต่าอี้
มันมาฆ่าผมอ่ะ
เต่าอี้ โชเชทำเต่าอี้เพื่อนฉันเหรอนี่เพื่อนรักของฉันเออนี่แน่เจ้าปีศาจตายหนอนกินโชเชโชเชโชเชสับให้แหลกสับให้แหลก
ตายแล้วครับ
สับให้แหลกสับให้แหลกสับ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 
ตายแล้วจน
อ้าวตายแล้วเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ
โอ
เหมื้อนกำลังจะฉายหนังให้เราดูอ่ะนะ
พังผุพังไปหมดเลย นั่นดีครับผมกดเพย์ให้ครับ ปึ๊บ
ไม่เห็นมันมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่ติดอะครับ
สงสัยมันจะเสียแล้วอ่ะ
โอ้ได้หีบ
โอ้ยนี่มันมีขวานด้วย
มีขวานเราต้องเอาขวานไปเฉาะอะไรครับเฉาะนี่ออกไปจากที่นี่
จ้ะ ไม่ได้ตรงนี้มีประตู ว้ายกลับเข้าไปกลับเข้าไปเจอปีศาจปีศาจเบนดี้เฮ้ย
อะไรครับ โอ้ นี่แหละฉับมือฉับมือฉับมือ
ฆ่ามัน ฆ่ามันโอ้ยอันนี้ต้องใช้นี้อะชูเชชูเช
ฉับมือฉับมือ
ชูนี่แน่ฟันมันฟันมันฟันมันเลย
โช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 
นี่แน่โอ้
โอ้
โอ้ยไอ้เจ้าตัวนี้มัน drop สวิตช์กันนะเต่าเอ๊
โอ้แล้วก็ดอกน้ำหมึก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
น้ำหมึกไปทำอะไร
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า
โอ้คุณจุนผมเห็นอะไรวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
อะไรเหรอ ไหน
ตรงประตู
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ผมเห็น
ไหน ไม่เห็นมีเลยแกอย่าทำให้ฉันตกใจสิเต่าอี้โอ้ย
ผมเห็นจริงๆนะ
ไหนเปิดดิ ว้ายตกใจตกใจตกใจเฮ้ย
อะไรครับ
นี่ตัวอะไรโอ้ไม่ แล้วผมมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้มันเหมือนเป็นกรงขังเลยครับ
เฮ้ยนั่นไง นั่นไงเจ้าเต่าอี้
คือเซฟครับคุณจุน
แกเห็นไหม แกเห็นไหมนั่นไง
โอ้
นั่นมันเบนดี้นี่มันมาอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ
เป็นดีร่างหมึกอะครับผม
โอ้ย เอาละอุ้ยเต่าอี้เดี๋ยวก่อน
เขาขังมันไว้
ตรงนี้มันหมึกเต็มไปหมดเลยเราจะว่ายข้ามไปฝั่งนู้นนะ
ถ้าลงไปเราจะไม่เป็นอะไรเหรอครับ
ฉันจะไปรู้เหรอเราก็ต้องพิสูจน์อะนะว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าต้องลงไปอะนะว้าย เต่าอี้ แกทำอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย
ให้พิสูจน์ไงครับ
แต่ก่อนนะหมึกนี่มันมีกฎล่ะฉันละลายกลายเป็นผีเลยนะโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยไปแล้วครับโอ้โอ้โอ้มีกล่องให้เหยียบครับ
ต่อตรงนี้เหมือนมีทางไปต่อเลย ตามฉันมา
โอ้ยเจอกรงอ่ะโอ้ ข้างบนคุณจุน
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
มันมี
เฮ้ยเจ้าหมึกนี่
หัวเหรอครับ อ๋อมาดู
มันถูกขังอยู่
ข้างไว้เขียนว่าอะไร DN ครับ DN แสดงว่าคุณจุน
อะไรเหรอ
เราเข้าใกล้ DN แล้วครับ
คือเข้าใกล้ตอนจบใช่ไหม
ทางจบตอนจบครับผม
ตอนจบแล้วเราจะเจอกับอะไรอะตรงนี้มีบันได
ไม่รู้ครับ ในรายการเรียลลิตี้เขาต้องการ ทำให้มันสนุกแน่เลยเราอาจจะเจอกับอันตรายก็ได้นะครับโอ้คุณจุน
อะไรอีกอะ
ผมเห็นอะไรแวบๆเดินผ่านไปอะครับ
ไหน โอ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยแกอย่าทำให้ฉันตกใจดิเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกนี้ก็ได้เนี่ยเบนดี้เนี่ย
ผมเห็นมันเดินผ่านไม่ใช่เป็นเงาดำๆใหญ่ๆอะครับ
ไหน ไม่เห็นมีเลย
มันผ่านไปอะ
โอ้ยถ้าเกิดเจอตัวอะไรมานะนี่เลยเจอขวานเฉาะหัวแน่ โอ้ยถอยหน่อยให้พระเอกหน่อย
ว้า
ว้ายตัวมันล่มเลย
คุณจุนครับผมรู้วิธีแล้วครับ
อะไร
คือต้องมีคนหนึ่งล่อมันอยู่ข้างนอกครับอีกคนหนึ่งตีมันอยู่ข้างในครับ
ยังไงอะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับคุณจุนก็ไปวิ่งล่อมาข้างนอกแล้วผมก็จะอยู่ข้างในคอยตีมันครับ
แต่เดี๋ยวก่อนทำไมต้องเป็นฉันด้วยอะโอ้ยแกเป็นผู้ชายแล้วเปล่าฉันก็เป็นผู้ชาย
โอ้ แล้วคุณจุนเป็นผู้ชายหรือเปล่า
ก็ฉันก็เป็นผู้ชาย
อ้าวคุณจุนอย่าผม
มันวัดที่งวงช้างของฉันใหญ่กว่าว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วแผนแกไม่สำเร็จโอ้ยนี่ฉันตีนี่
คุณจุนต้องตีมันก่อน
นี่ไงฉันตีมันอยู่นี่ไงอาโช
แล้วคุณจุนก็จะล่อมันอยู่
อาเช นี่แกไม่ต้องล่อเราตีอยู่ข้างในนี่แหละ
เดี๋ยวผมไปตีมันจากข้างนอกคุณจุนตีมันจากข้างในนะครับ
เฮ้ยไปเลยไปเลยเฮ้ย
คุณจุนตีมันเร็ว
ตีดินี่แน่เฮ้ยโช
นั่นแหละตีมาจากข้างนอกผมจะตีจากข้างในนั่นแหละนี่แหละครับนี่ครับแผนนี่แหละครับ
นี่แน่ นี่แน่ นี่ค่ะนี่แน่ อาโชเชะโชเชะนี่ฟันฟันฟันไม่เลี้ยงตบหัวผีให้หัวโย
นี่แหละครับ นี่ครับ
อาโชอาจา
โจอาโจอาเจอาเจอาโจอาโจอาจาอาจาเจอาเจอาโจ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 ตึกโจตึกตึกโจ
เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะตายสักทีฉันกระจ้าหลายรอบแล้วเนี่ย เออชูชิ เฮ้าเฮ้ยแกตายแล้วเหรอโอ้ยถูกเยี่ยมเป็นแต่ เอ้าเฮ้ยฉันปราบบอสได้แล้ว
โอ้เป็นไงครับ
เต่าเอนี่ไงมันมีสวิตช์ดับมานะ มันจะต้องเปิดประตูบ้านใดบ้านหนึ่งแน่ๆโอ้ยเราออกไปจากที่นี่เหอะที่นี่มันหลอนมากๆเลยอ่ะ
ต้องเป็นบ้านสุดท้ายแล้วคุณจุน โอ้ยคุณจุน
เฮ้ยแล้วโผล่มาที่ไหนเนี่ย
คุณจุน
แกก็เปิดสวิตช์สิตรงนี้มันไม่มีให้เปิดแล้ว
อ๋อ คิดว่าเป็นคันโยก
นี่ฉันเจอนี่เต่าเอ
ใครครับ
นี่ไง
สวัสดีครับ
คุณลุง
โอ้ยนี่คุณลุง NPC นี่นะ
ใช่คุณลุง NPC อ่ะ
โอ้
โอ้ของไมค์ครับ
มาอยู่ที่นี่ได้ไง
แกจะถือขวานทำไมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวขวานเฉาหัวฉัน โอ้ยดูดิ โอ้ยพวกเธอได้ออกไปจากที่นั่นแล้วเหรอโอ้ยโชคดีจริงๆเลยพวกเธออยากออกไปจากที่นี่แล้วใช่ไหมเจ้าเดี๋ยวนะอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ
ไม่เข้าใจนะ
เปิดมาโอ้ my god รูปเต็มไปหมดเลยนี่มันตัวละครที่เรานี่
โอ้
เจอนี่
ไปเจอมานี่ครับ
ทำออกมาดีมากๆเลยนะเต๋าเอโอเคถ้าเกิดคนไหนนะครับอยากจะเล่นนะคะเดี๋ยวจุนนี่จะทิ้ง ID เอาไว้ให้ทุกๆคนนี้ได้เล่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้จุนด้วยละกันนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ